สวีดัสสวัสดี วันนี้อยู่กับผม TWKP กับเกมที่มีปลั๊ก ปลั๊กอะไรวะ อยู่อันหนึ่ง โอเค งู งู งูขู่ โอเค สำหรับ อืม ปลั๊ก เกมอะไรวะเนี่ย โอ้ย เสียบปลั๊กดิ โอ้โห เกมเสียบปลั๊ก เกมนี้มีชื่อเกม เดี๋ยวไม่ก็บอกเองมั้ง Plug and Play ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Plug and Play นะฮะ กับช่อง TWKP ผมกดแล้วกด กดไลค์ กด subscribe ด้วยล่ะ โอเคแล้ววันนี้เริ่มเกมกันเลย อะไรนิ้ว ทำไมนิ้วมันก็ตรงกันอยู่ปะ ต้องบังคับมันปะเนี่ย จริงดิ ต้องบังคับใช่ไหม สรุป เออ จิ้ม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  เอ้า เออ วิ่งไปไหนเอ่ย เอ้ากำแพงเชย ตื่นตื่นตื่น ไม่ทำอะไรเอ่ย อ๋อ ปลุก ปลุกเจ้าปลั๊กนี่ไง ไงต่อจ๊ะ เอ้า วิ่งต่อเฉยเลย เอ้า เปลี่ยนทางอีก เอ้า เอาให้ที่คุณสบายใจเลย เอ้า กดอย่างนี้ เอ้า หลุดการควบคุมเฉย เอ้า เอ้า เกมนี้มันสะท้อนถึงอะไรวะเนี่ย เออ ชีวิตเราคนเราควรพักผ่อนบ้างปะ โอเค ไม่งั้นจะดับได้ นี่เหมือนหนุ่ม หนุ่มเป็นปลั๊ก ปลั๊กเสียบสอง สองรูนะ เอ้า หลุดเองอีก ทำไมอ่ะ เสียบใหม่ อ่ะ เสียบ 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 เสียบใหม่ก็ได้ อ่ะ อืม เออ ปุ่ม เลื่อนไปไม่ได้ ไม่ต้องกดอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย เอา อืม กลับมาสู่แบ็คกราวด์สว่างไสว อืม อะไร คือ แปะต่อกันไป อ่ะ ไอ้นี้ต้องแปะคนนี้ดิ เออ คือ อ๋อ ให้เข้ามาใกล้กัน เออ ยังไง ไปต่อยเขาเฉย อะไรของมันเนี่ย เอ้า ต่อย ต่อยกันเป็นโดมิโน เอ้า ยังไม่จบอีก เออ ต่อยตัวเองปะ เอ้า ไม่ต่อยเลย ไม่ต้องการจะต่อยตัวเอง อ่ะ สว่าง ไงต่อ จะเสียบไงอ่ะ ออกได้ก็ไม่บอก ไอ้บ้า อือ อือ เอ้า ขวาร้ายซ้ายดีผมเลือกซ้ายนะเมื่อกี้ ไงต่อ เออ อ๋อ ที่เสียบหายกลายเป็นรูแทนเมื่อกี้ อืม เป็นรู ไง ทำไม เอ้า โอ้ เป็นเหรียญ อุจจาตาแท้ เออ ทำไม อ๋อ เอาที่บนหัวนี่มาเป็นนี่ป่ะ มาเสียบ เออ เอ้า เสียบ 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 สองปุ่มเลยทีนี้ เอ้า สื่อถึงอะไร เกมนี้ผมตีความไม่ได้
Hello.
ฮัลโหล ไฮ กูดบาย อะไร อะไรเจออะไรมา อ๋อ แล้วแต่เราจะตอบ โอ้ย มีแนวสนทนาด้วย conversation ก็มา Hi เราต้องสวัสดีกับ
Hi.
อ่า
Hello.
ฮัลโหล Do you know me คุณ
Do you know me?
รู้จักฉันไหม
I know you.
Now you ฉันคือใคร
You don't know me.
Yes, I do.
เอ้า
You don't.
<laughs> กูไม่รู้จักมึง
Yes.
เจ็ด
Yes.
เอ้า
No.
เอ้า อะไรของคุณ เออ เออ I love you ดิ
I love you.
I don't think I love you.
เออ ฉันไม่ได้รักคุณนะ
Are you sure?
แน่ใจเหรอ
I think you don't love me.
ไม่รักคุณ
Hug me.
กอดฉัน
I'm not sure.
ฉันไม่แน่ใจ
I do love you.
I don't.
ฉันไม่
It hurts.
<laughs> ตอบอย่างอื่นไม่ได้ด้วย
I'm leaving.
เออฉันต้อง โอ้โห เอาเศร้าเลยทีนี้ ปรัชญาชีวิตเรื่องความรักเมื่อกี้ อือ เอา เออปลั๊กนี้เสียบดิอะ อืม คือเพื่อเมื่อกี้ ถอดปลั๊กไม่ได้ด้วยนะ ผมนึกว่าจะถอดได้ไม่ได้ อ๋อ สายนี้มันเชื่อมโยงกันอยู่ปะ ถ้าเรากดสายนี้ สายนี้มันก็จะมา อ้าว กอดกัน happy ending ไหม ไงต่อ หลุด ศพ นี่มันเอเลี่ยนนี่หว่า เออ มีสายอื่นมา อ่ะ ไหน ไหน ถอดดิเฮ้ย มันไม่ออก ต้อง คือเสียบต่อไปได้เลยเหรอ ฮึ เสียบตูดเขาเฉย เฮ้ย นี่มัน ไอเรื่องเนี้ยอะไรอะ ไอ ไอจับคนมาทำตะขาบปะ เออ อย่าบอกให้เสียบ เสียบก้นอีก โอ้ย ถ้ามันหลายปลั๊กลงไฟช็อตนะลูก นี่ไง อ้าว ไม่ถึง โอเค นี่ อ้าว ปลั๊กนี้ไม่มีที่เสียบ อือ เสียบ กูใช่เลย แรงบันดาลใจจากหนังเรื่องนี้แน่นอน อ้าว โอเค เสียบ ปึ๊บ เออ มันเกี่ยวอะไรกันวะ เออ ไง โอเค ถ้าเอามาสายตรงๆนี่มาเสียบกัน ยืดชึบปั๊บปึ๊บ ชึบ อ่า นิ้วอีกแล้ว เอ้ย โอ้อันนี้มีมือด้วย ไปไหนละเฮ้ย เออ ทำไม ให้ทำอะไรอ่ะ เอ้า โอ้ นิ้วเป็นปลั๊ก นึกว่านิ้วหัก เออ หลุดนอกไปแล้ว ปั๊บ เอานิ้วมาเสียบ มันสื่อถึงอะไร PLUG and PLAY อย่าบอกจบอย่างนี้นะ เฮ้ย โอเค นึกว่าจะจบแบบนี้ เอ้า ผมว่าไม่ใช่หรอก มันจะจบอย่างนี้จริงดิ เดี๋ยวก่อนมันไม่รู้เรื่องเลย เฮ้ย เอ้า เอาจริงดิ อีบ้า นึกว่าเกมอะไร Do you not quit จะออกไหม กูยังงงอยู่ เอ้า อ่า ดูผู้สร้างนะครับ จากคนไอ้เกมเมื่อกี้เลย ที่สร้างเกมพลิต มาริโอบอล ริเคนเบส โอเค อืม ดู นี่ ทีมผู้สร้าง Eater Studio นะ ยินดีกัน โอเค สำหรับวันนี้ เจอกัน ลาไปก่อน คลิปหน้า กดซับให้ผมด้วย ขอร้องแหละ บ๊ายบาย <coughs> โอ้ย ป่วย